สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสีอิหยังนะครับ น้อยโคกกลางก็ได้มาพ้อ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายนะครับพี่น้อง นะครับ พาพี่พาน้องมารับชมกันครับ ครับ บ่ฮู้ว่าเป็นต้นอิหยังครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เครื่องสีเพิ่นก็สิเบิ่งแล้วก็สิคล้ายๆ กับเครื่องที่ว่าเพิ่นมาสีข้าวโพดนะครับ แต่ว่าก็จะเก่าจักหน่อยครับ รถเพิ่น แต่ก็รอชมกันครับพี่น้องว่าเพิ่นสีแบบใดนะครับ หลายจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย นี่เนาะครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้นะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ มาอยู่อิสราเอลก็ 4 ปีแล้วครับ เพิ่งเคยเห็น บ่ฮู้ว่าเป็นต้นอิหยังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามเพิ่นเบิ่งอยู่ครับว่ามันอิหยังนะครับพี่น้องนี่ เป็นเม็ดคล้ายๆ บักถั่ว ผมว่าน่าจะกินได้อยู่ครับพี่น้อง บางอันก็มีสองเม็ดนะครับนี่ นี่ครับ มันต้นหยังเนาะพี่น้อง ผมก็บ่เคยเห็นครับ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับ ผมว่าน่าจะกินได้อยู่ครับ เดี๋ยวจะลองถามเพิ่นเบิ่งนะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นต้นอิหยังนะครับ ครับ มารับชมกันครับพี่น้อง ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันครับที่เคยเห็นนะครับ สำหรับรถสีเพิ่นนี่ผมว่าคล้ายๆ รถสีข้าวโพดครับ สายพานนะครับ โอ้โห เนี่ย ไหลไปแบบนี้ครับพี่น้อง แล้วมันสุดมันก็จะไปของไปไปเรื่อยๆครับ สำหรับรถสีมันนี่คันใหญ่นะครับพี่น้อง ครับคันใหญ่เลย อันนี้ก็แข็งไงนะครับพี่น้อง น้ำก็หลายครับพี่น้องน้ำหลายอันตรายครับ แล้วพอดีครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะเอาไปเทครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับว่าเป็นนี่ยังนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปถามบาลใบเพิ่นนะครับว่าที่เพิ่นเทแล้วว่ามันเป็นพืชนี่ยังนะครับบ่เคยเห็นครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปรับชมกันครับพี่น้องครับ ฝุ่นหลายครับพี่น้องมาหันง่ายทางครับ ครับ จะเทลงแบบนี้นะครับพี่น้อง สำหรับบ้านนี้นะครับการเกษตรต้นกา จะเอาคือว่าเอาบล็อกเข้าไปยึดสวนเลยครับ ทีแล้วก็เทลงบล็อกที่แล้วก็ส่งเข้าโรงงานเลยครับพี่น้อง แล้วพอดีครับผมมาพ่อเพิ่นสีแล้วพอดีครับพี่น้อง ครับ จะได้มาเทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถามบลใบเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเป็นอิหยังนะครับพืชอิหยังนะครับ ว่ากินได้บ่ได้นะครับ ครับเบิดแล้วครับ บ่หลายครับตรงนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณ5 ไร่ 6 ไร่นึงครับตรงนี้บ่หลายครับ ครับเบิ่งนะครับพี่น้อง ผมว่าเป็นเม็ดคล้ายๆ น่าจะกินได้ครับพี่น้อง เป็นเม็ดคล้ายๆ คล้ายๆ ลูกเดือยบ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าใหญ่ครับพี่น้อง ครับ เป็นเม็ด แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นตระกูลถั่วหลายกว่าครับ น่าจะเป็นตระกูลถั่วนะครับพี่น้อง นี่ครับ บาลาใบเพิ่นลงมาพอดี เดี๋ยวผมไปถามบาลาใบเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใจดีครับบาลาใบเพิ่นครับ เดี๋ยวไปถามเพิ่น สวัสดีครับบาลาใบ เซเดอ มาเซ อันนี้โลจเดีย
חומוס.
ทูมุด
חומוס, אתה יודע? אוכל?
ทูมุด โอเคน
כן?
กุก ลักกุก
זה חומוס.
มา มากุก
זה אוכלים,
กุก อะไรเบ้ อะไรเบ้ กุก
כן, משחה. בסופר.
คำ คำ
חם.
มาไตอันนี้กุก คำ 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 คำ
כן, כן.
โอเคน
זה כמו שמים במים.
คำมาอิม
במים.
มาอิม
נהיה גדול.
โอเคน กำโอเวต
זה כמו אורז.
อ๋อ
כמו אורז. זה טעים.
อุไล อุไล นี่เช็ค
תיקח.
บายาโลบายา อันนี้กักเซ็ตเซ็ต
תיקח, תיקח.
เซเดอ
תיקח, תעשה
โซดาบาลาบา เจน
אתה שם את זה במים יום, לילה בלילה.
โอเค อ๋อ ซิม ซิม มาอิม
בלילה.
บาไลลา บาโบเกน
בבוקר אתה מבשל את זה.
อ๋อ บาโบเกนกุก
כן.
อ๋อ เซมเซม เซมเซม โอเวต ไทยแลนด์
שים, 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 כן.
อ๋อ ตาอิม ตาอิม
זה עושים פלאפל, אתה יודע מה זה פלאפל?
เจน อุไลอันนี้กัก ไอ้ สแตมกิโลบายาโลบายา
אין בעיה.
โอ้ โซดาบาลาบา บาลาบา
שמה?
มา
איפה אתה ישן? זה נחום?
โลโล เสนาคม นิวลาวิท
אה, ניר דוד אתה?
เจน นิลาวิท
מה אתה עושה?
อาบูดา นิลาวิท
ומה אתה עובד במנגו?
มังโก เย็ด มังโก อาบาเนีย ฟูมาลิม อาราเบะ อาบูดา
מה, עם אלון?
อารอน อารอน โอ้ ตายเดีย อารอน
יונתן?
เจน โยนาธาน อารอน บาลาไบ กระดอน กระดอน
כן, כן.
ครับ เจน
תמסור לו דש.
โอเค
קח, אתה יכול לקחת.
เจน โซดาบาลาบา บาลาไบ ครับ เพิ่นก็ว่าเอาไปกินแล้วนะครับ ก็ผมขอเพิ่นครับ ลองไปซิมเบิ่งนะครับ เพิ่นว่าเอาไปกินได้ บาลาไบ เพิ่นว่าทูมูฟ ทูมูฟครับ บาลาไบ เนม ทูมูฟ ทูมูฟ อ๋อ เซเดอ เซเดอ
זה פלאפל, פלאפל, עושים מזה פלאפל.
อ๋อ อุไลอันนี้เช็ค โอเค โซดาบาลาบา โซดาบาลาบา ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับนะครับ เพิ่นว่าชื่อว่าทูมูฟเพิ่นครับ เพิ่นว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาถุงนะครับ พี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ไปซิมเบิ่งครับพี่น้องว่าเป็นจั่งใด บาลาไบเพิ่นว่าเป็นคล้ายๆ ข้าวบ้านเฮานะครับ ข้าวเหนียว ก็มาน้ำไปคืนหนึ่งครับ เพิ่นว่า นี่ครับ เพิ่นแล้วๆ ครับ เพิ่นน่าจะกลับแล้ว ผมว่าตามที่ผมเบิ่งนี่เพิ่นน่าจะแล้วแล้วครับ สีแล้วแล้วครับ
זה צריך לשטוף במים טוב טוב.
มาอิ่มตบ
כמה פעמים, ואז עושים.
โอ้ ใจดีพร้อมครับ บาลาไบเพิ่นเอาใส่ให้พร้อมครับ นี่ครับ เพิ่นเก็บให้ครับ ผมว่าจะลงไป เพิ่นว่าเอาถุงมาเลยครับ เพิ่นเอาถุงให้พร้อมครับพี่น้อง นี่ครับโอเคบาลาใบโลลาเบอุไลอันนี้โลยเดียกุก ครับ
ככה?
กาคา อุ ไล
ככה, אתה שם כוס,
สมกด
הרבה מים, זה נהיה גדול.
เคน
בסדר?
เซเด
אבל תנקה את זה.
อ๋อนากีนากี
כן, תעשה נקי.
อ๋อ เทเลโฟน เทเลโฟน ใจดีครับบาลาใบครับเพิ่นเอาให้ครับ มันจะเรียกกับตัวที่ผมมีคน เรียกกับตัวที่ผมมีคน โอเค โอ้เซ็ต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 
עוד קצת.
เซ็ตเซ็ต ไปไต โอเคสดามาละบามาละไป นี่ครับมันมัดให้ย่างดีแล้วครับพี่น้องครับ มีสายรัดให้มีถุงให้พร้อมครับ ใจดีแฮงครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมกันครับพี่น้องว่ามัน นี่ครับ โซดาบาลาบา ครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันครับเดี๋ยวผมจะลองไปเฮ็ดกับของผมครับนี่นะครับถ้าเกิดว่ามันแซ่บผมก็จะมาเก็บเอาอีกอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับมันก็ยังเหลืออยู่พี่น้องบ่แม่นว่าเพิ่นจะสีได้เบิดนะครับ นี่ครับคือตรงนี้นะครับ นี่ครับก็เหลืออยู่ครับพี่น้องก็น่าจะเก็บได้อยู่ผมว่าถ้าแซ่บนี่ผมจะมาเก็บเอาอีกครับ หญ้าก็หลายนะครับเพิ่นเก็บบ่ได้เบิดครับ เพิ่นก็จะสีเอาบ่ได้เบิดครับพี่น้องนะครับ ก็จะเหลือพอได้เก็บอยู่ครับพอได้เก็บกินอยู่ เดี๋ยวก็ต้องลองก่อนนะครับพี่น้องบ่เคยกินนะครับบ่เคยกินบ่เคยเห็นนะครับ ต้องลองเอาไปเฮ็ดมันกันครับว่ามันแซ่บบ่แซ่บนะครับ นี่ครับยังเหลือหลายๆครับพี่น้อง บลใบเพิ่นว่าแซ่บนะครับแต่ว่าคนบ้านเพิ่นนะครับแต่บ้านเฮาบ่เคยกินนะครับต้องลองเบิ่งก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับพอดีผมมาเพิ่นก็ได้พาพี่พาน้องมารับชมบ่หลายร่องนะครับเพิ่นก็สีแล้วพอดีนะครับ ก็เหลืออยู่สั้นๆเพิ่นก็แล้วพอดีนะครับ ก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางนะครับ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม มีความสุขความเจริญครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม นี่ครับพี่น้องบลใบเพิ่นเอาให้นะครับใจดีหลายครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลองเฮ็ดไปเบิ่งคือเพิ่นว่านะครับ คือบลใบเพิ่นว่าครับพี่น้องว่ามันจะแซ่บบ่แซ่บนะครับ นี่ครับจะลองไปลองเฮ็ดแบบเพิ่นว่านะครับพี่น้อง ผมก็จะไปลองเฮ็ดแบบบาลใบเพิ่นว่าครับพี่น้องผู้ว่าจะแซ่บบ่แซ่บนะครับ แล้วก็รอติดตามรับชมกันครับพี่น้องครับ กลับบ้านแล้วครับบัดนี้
ก็ถึงแล้ว
แซ่บบ่
หวานดี
โอ้ยหวานแล้วเนาะมันบ่ปลาเป็นไดปลา
มันหอม
มันบ่
ก็คล้ายทุดินหน่อยนะ
คล้ายๆในถั่วดินเลยบ่
คล้ายๆในน่ะนะในยังหมักบกหมักเบกหมักที่เขาทุบหมักกอหินมาเท่าน่ะ
ในปากกอบ้านเฮาเนาะคล้ายๆในปากกอบ้านเฮาเลยมาเบาก่อยมากินกัน เป็นไดเบาดงแซ่บอยู่บ่ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ได้มาผมก็มาลองเฮ็ดของหวานเบิ่งครับเฮ็ดแบบเพิ่นว่านะครับมาน้ำแล้วก็ มาต้มเฮ็ดของหวานใส่กะทิใส่น้ำตาลครับแซ่บครับ นี่ครับ ผู้มูบเนาะแม่นบ่ป๋า
อืม
ให้เจ้าเอิ้น
หมก
ผู้มูบชื่อเพิ่นนะครับพี่น้อง ผมว่าเป็นเตาไปปลูกบ้านเฮาเด้อครับ
อันนี้ว่าคือรสชาติคือตัวหลวงก็บ่คือ
เนาะ
ตัวดินก็บ่คือ
ให้ว่าคือบักกอซะไปบักกอบ้านเฮาเนาะ
มะกอล่ะก็แล้วมะกอ
เออมันได้ออกมันๆเนาะ มันๆพุยๆจักหน่อยนะ
มันหอมบ่
มันๆพุยๆแล้วก็หอมพร้อมครับพี่น้องนี่ ผมว่าน่าจะคือบักกอล่ะครับหลายกว่าตามที่ซิมเบิ่งนะครับ
ข้างในมันก็เป็นมะกอน่ะ
ข้างในคือบักกอเลยนี่ครับมากินกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวไปก่อนเลยนี่สวยมะกอน่ะมะกอน่ะ
นี่ครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ เอาเบาทิศใส่แก้วสิวันบ่ใส่ถ้วยบ่ นี่ครับพี่น้อง
มันเป็นยังไงนี่
ฮ้อนๆโอ้แซ่บแซ่บคือบักเดือยแล้วเดี๋ยวสิพาเบาก่อยไปเก็บมาไว้จักมื้ออยู่ บ่กล้าเอาหลายเพิ่นบอกเอาให้หลายอยู่แต่บ่กล้าเอายันบ่แซ่บเนาะบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ
อยู่ไส
เพิ่นสีได้ไปพ่อเพิ่นสีพอดี นี่ครับพี่น้อง
ผมเป็นจุ่มกระปูเดียวนะคนบ่ปลาต้นมันแห้ง
แม่นอยู่เสนาคมล่ะต้นแห่งล่ะพุ่น
แม่นบ่ไอ้หลวงเราไว้หาว่าบา
เบาทิศสดคำใหญ่ๆสู่พี่สู่น้องเบิ่งจักบาทดูเบาทิศน่ะเบาทิศกินเป็นตาแซ่บเด้อครับพี่น้อง ฮ้อนเด้อเบาทิศเด้อ เป็นไดแซ่บบ่ เดี๋ยวเที่ยวหน้าสิพาไปเก็บบัดนะครับแซ่บ นี่ครับพี่น้อง
คือพอแล้วมันมาต้นอยู่นะ
เอาใหญ่ๆใส่จักบาทดูเบาทิศสู่พี่สู่น้องเนาะ เต็มคำเต็มคำเป่าซะก่อนเป่าซะก่อน บ่เป่าลวก <laughs> นี่ครับพี่น้องมากินน้ำกันครับ แซ่บครับแซ่บครับพี่น้องครับมากินน้ำกันครับ เช็ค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 ตาอิมโลตาอิม
אה,
Coconut อัตยเดีย coconut coconut
Coconut.
เจน coconut กำสุกัดโอ้ตาอิมเจนตาอิมทูมุบทูมุบทูมุบ
Move.
นี่ครับพี่น้องแบ่งให้นักศึกษาวันดาเพิ่นกินน้ำครับกินน้ำกันครับพี่น้อง
Oh.
ตาอิม ตบตบ โอ้มันตนามันตนามันตนาทูมุบทูมุบตาอิม
Oh, Madame Cook.
มาดามกุ๊ก <laughs> ตาอิมด็อกเตอร์
טעים, טעים.
โอ้ตาอิม
תאילנד יש?
เอ็นเอ็นไทยแลนด์เอ็น
אין תאילנד. תאילנד לא.